ถึงแม้ว่าเรือนจำจังหวัดมหาสารคามจะทำการปิดและงดเยี่ยมผู้ต้องขังเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า บรรยากาศภายในได้มีการตัดเย็บหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับผู้ต้องขังค่ะ หลังจากรัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีให้ปิดสถานที่สุ่มเสี่ยงหลายแห่งและมีมาตรการป้องกันลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับกรมราชทัณฑ์ได้สั่งปิดเรือนจำทั่วประเทศและงดเยี่ยมผู้ต้องราชทัณฑ์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไม่ให้ลุกลามเข้าสู่เรือนจำเนื่องจากเรือนจำเป็นพื้นที่ที่ละเอียดอ่อนและสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเพราะมีผู้ต้องขังหนาแน่นแออัดหากเกิดการระบาดจะควบคุมได้ยากซึ่งปัจจุบันมีผู้ต้องราชทัณฑ์ในเรือนจำทั้งมหาสารคามจำนวน สองพันสี่ร้อย คนนายมงคลจันทจรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าเรือนจำจังหวัดมหาสารคามได้ดำเนินการตามมาตรการในการควบคุมและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งได้งดเยี่ยมผู้ต้องขังไปแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเพื่อคลายความกังวลลดผลกระทบต่อตัวญาติและผู้ต้องขังพร้อมได้มีมาตรการเชิงรุกในการช่วยสังคมจากการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยการให้ผู้ต้องขังฝึกวิชาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าและผลิตหน้ากากอนามัยโดยกระบวนการผลิตตนได้กำชับให้รักษาความสะอาดถูกต้องตามสุขลักษณะสามารถผลิตได้ประมาณ สามร้อย ชิ้นต่อวันเพื่อแจกจ่ายให้ผู้ต้องขัง สอง ชิ้นต่อคนต่อเดือนทั้งนี้เรือนจำจังหวัดมหาสารคามได้ออกมาตรการป้องกันสถานการณ์โดยคัดกรองแยกผู้ต้องขังเข้าใหม่จำนวน สิบสี่ วันรณรงค์ทำความสะอาดเรือนจำงดการจัดกิจกรรมที่ต้องให้ผู้ต้องขังอยู่ร่วมกันจำนวนมากรวมทั้งพิจารณางดกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิดหรือกิจกรรมที่ต้องให้บุคคลภายนอกเข้ามาในเรือนจำจัดระบบอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำเพื่อช่วยเหลืองานพยาบาลรวมทั้งเตรียมการจัดหน้ากากอนามัยหรือผลิตหน้ากากอนามัยใช้เองด้วยค่ะ